Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
ตลอดเวลาการทำงานในโรงเรียนนั้นเป็นงานที่หนักมากไม่ใช่ว่างานหนักเพราะอะไรพระเจ้าทรงเรียกให้ดิฉันทำงานที่นั่นดิฉันต้องทำให้ดีที่สุดเด็กนักเรียนแต่ละคนนั้นมาจากที่ต่างๆแต่ละคนมีปัญหาหนักพ่อแม่แยกทางกันและเราล่ะครูผู้รับใช้ต้องทำอย่างไรให้เด็กเหล่านั้นได้รับความรักความอบอุ่นดังเช่นครอบครัวของเราที่ลูกๆทั้งสามคนได้รับความรักจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ญาติผู้ใหญ่ทุกๆคนในครอบครัวของเราเวลาทำงานในโรงเรียนนั้นครูแต่ละคนมาจากที่ต่างๆเช่นเดียวกันเราต้องปรับตัวเองให้เข้ากับครูทุกคนให้ได้ บางคนมีปัญหาก็เข้าไปหาดิฉันให้ช่วยแก้ปัญหาต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลยว่าเราไม่ใช่เป็นครูเท่านั้นเรายังเป็นที่ปรึกษาให้กับ หลายๆคนที่มีปัญหาอีกด้วย ชีวิตครอบครัวนะคะคือแม่เป็นคริสเตียนพ่อไม่ได้เป็นคริสเตียนพ่อเสียชีวิตเมื่อตัวข้าพเจ้าเนี่ยยังเรียนประถมเรา ย้ายจากลำปางมาอยู่เชียงใหม่มาเรียนวิทยาลัยครูเชียงใหม่เนี่ยก็ไม่เคยที่จะสนใจเกี่ยวกับพระเจ้าเท่าที่ควรแต่ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะที่เรามีแม่ที่เป็นหญิงม่ายที่มีความเชื่อที่เข้มแข็งแม่ จะอธิษฐานเผื่อลูกทุกคนให้อยู่ในทางของพระเจ้าแต่ตัวดิฉันเนี่ยคือไม่เคยเลยที่จะสนใจไปโบสถ์แม่บอกว่าไปโบสถ์ไปไปอนุชนไปไปเข้าค่ายอนุชนไปเข้าไปไปไปที่ไหนไปหมดแต่ก็เฉยๆกับพระเจ้าสิ่งที่พบพระเจ้าจริงๆพระเจ้าทำการยิ่งใหญ่กับชีวิตของเราคือตอนนั้นไป กินยาซันฟาหมอเอายาซันฟาให้กินกินแค่สี่เม็ดเองโอ้โห หน้านี่บวมปากเป็นแผลหมดเลยได้รับความทุกข์ทรมานแม่อธิษฐานแต่ตัวเราไม่อธิษฐาน เรากลับโทษพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่รักเราแต่เราก็ปฏิเสธพระเจ้าตลอดเราป่วยครั้งแล้วครั้งเล่าคือเป็นเป็นหายหายยังไงเป็นแผลในปากเต็มหมดกินก็ไม่ได้น้ำหนักเหลือสี่สิบกว่าเท่านั้นเองในที่สุดเราก็พบหมอคนหนึ่งคุณหมอคนนี้ก็เหมือนพระเจ้าให้เราไปหาหมอแต่ละคนมันก็ไม่หายยังไงเราไปพบคุณหมอคนนี้คือเราอธิษฐานละเริ่มอธิษฐานละเราไปพบคุณหมอคนนี้คุณหมอคนนี้เป็นคุณหมอเกี่ยวกับโรคผิวหนังเราอธิษฐานพระเจ้าทำงานร่วมกับหมอในที่สุดการเยียวยารักษาก็หายเป็นปกติ ดิฉันก็ก้มศีรษะลงอธิษฐานขอพระเจ้าพระเจ้าให้ลูกทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในทางของพระเจ้าพระเจ้า ตอบคำอธิษฐานประทับใจที่สุดคือเมื่ออธิษฐานขอแต่ละสิ่งนั้นน่ะถึงแม้บางครั้งพระเจ้าจะช้าไปแต่พระเจ้าก็ให้เราทันเวลาเสมอเมื่อปีกลายปีหนึ่งเก้าเนาะสิ่งที่ครูเล็กประทับใจมากที่สุด สามีของ ดิฉันเนี่ยป่วยจนถึงขั้นหมดสติ นอนอยู่ที่ ไอ ซี ยู ตัวดิฉันก็อธิษฐานแต่ครูเล็กอธิษฐานขอพระเจ้าให้ชีวิตใหม่เขา พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานจริงๆทุกวันก่อนจะตื่นขึ้นมาจะนั่งที่เตียงบอกพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลัง เพราะว่าอะไรณเวลาเนี้ยสามีไม่ใช่เพราะเป็นโรคหัวใจเท่านั้นยังเส้นเลือดในสมองตีบซีกซ้ายเนี่ยหมดความรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าที่ควรก็จะขอพระเจ้าเสริมแรงถ้าพระเจ้าไม่เสริมแรงเราแล้วใครจะดูคุณลุงเขาก็บอกพระเจ้าทุกเช้าก่อนจะนอนก็ขอบคุณพระเจ้านั่งอยู่ที่เตียงก็บอกว่าตลอดวันนี้พระเจ้าเสริมแรงเราให้เราดูแลซึ่งกันและกันจนเสร็จสิ้นเวลาที่จะพักผ่อนหลับนอน อันนี้สิ่งที่ประทับใจในครอบครัว ถ้าพูดถึงเป้าหมายนะคะในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราจะมาตั้งเองไม่ได้เราจะมาตั้งเป้าหมายว่าเราอยากทำอันนั้นทำอันนี้เราอยากรับใช้ตรงนั้นตรงนี้ถ้าเราไปทำแล้วมันไม่เกิดผลมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ายังไงเราต้องถามพระเจ้าก่อนว่าพระเจ้าให้เป้าหมายของเราเนี่ยในการรับใช้พระเจ้าส่วนไหนจุดไหนพระเจ้าจะถามใจเราก่อนว่าเราทำแล้วมันจะเป็นการเกิดผลกับพี่น้องคริสเตียนด้วยกันไหมไม่ใช่เราจะรับใช้พระเจ้าด้วยการโอ้อวดไม่ใช่เรารับใช้พระเจ้าเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าทรงเรียกเราแล้วเราก็ต้องทำรับใช้ตามประสบการณ์ที่พระเจ้าประทานให้อันนั้นละเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ อยากจะบอกว่าพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้หนุนใจตัวดิฉันตอนที่ลุงไปฉุกเฉินที่สวนดอกไปนอนโรงพยาบาลห้าวันเดินอยู่หน้าตึก ฉุกเฉินที่สวนดอกเราจะเอาเงินที่ไหนมาโรงพยาบาลสวนดอกวันที่ออกโรงพยาบาลพยาบาลบอกว่าคุณป้า เอาใบเสร็จไปจ่ายที่ห้องการเงินหน่อยตอนนั้นมีสตางค์สามร้อยห้าสิบบาทเองเราก็โทรศัพท์ไปหาลูกชายที่กรุงเทพลูกเดี๋ยวนี้เขาให้เสียส่วนเกินนะลูกก็บอกว่าแม่โทรศัพท์หาพี่ก่อนพี่คนที่สองก็ทำงานธนาคารไทยพาณิชย์ไม่รับโทรศัพท์โทรไปหาลูกสาวคนโตกำลังทำกิจกรรมกับหลานลูกสาวลูกชายเขาที่โรงเรียนโทรไปหาลูกเขยลูกเขยบอกว่าแม่ลองไปถามที่การเงินสิว่าต้องเสียเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่ขอบคุณพระเจ้าจริงๆพระเจ้าเลี้ยงดูจริงๆเจ็ดบาทเสียส่วนเกินแค่เจ็ดบาทถ้าจริงๆแล้วต้องจ่ายเป็นแสนเพราะว่าสแกนสมองทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กโค หัวใจ อันนี้ค่าใช้จ่ายสูงแต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพระเจ้ามาทันเวลาเสมอ
พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงพรี พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์